I tried to give you a fair warning to stay dry, 'cause now the sky is looking stormy. But you did it, and now you wonder why you're hurting. All I wanted was to love you, but inside my heart is burning. I hope you learned your lesson. So run away, run away from
วันนี้หนอนเข้าห้าสิบโลนะครับ นี่หนอนแดงห่างๆกันมานาน วันนี้มีแล้วก็ตอนนี้กำลังล้างแพ็ค แช่แข็งนะครับ ก่อนใช้หนอนนี่ต้องล้างฆ่าเชื้อก่อนนะ บางคนไม่รู้นะอยากจะใช้แต่แบบแช่แข็งแต่ว่าไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับ เอาไปใช้ปลาก็ จะมีพวกปรสิตนะเกาะติดตามเหงือกนะครับแนะนำให้ล้างฆ่าเชื้อก่อนนะ ใครที่ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีน้อยครับ เดี๋ยวไปดู การแช่นะการแช่ยา ล้างกันเองได้ครับต้องล้างกันเองได้ ใครที่จะใช้หนอนแดงต้องทำกันเอง ให้ได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะแช่ยาฆ่าปรสิตนะครับ ให้เขาคายยาออกมานะ ตอนนี้มันน็อกน้ำแข็งมาอาจจะยังไม่ฟื้นครับเดี๋ยวเวลาโดนน้ำ อุณหภูมิปกติมันก็จะฟื้นนะ เนี่ยต้องแช่อย่างเงี้ย ประมาณชั่วโมงหนึ่งขั้นต่ำก็สี่สิบนาที แช่ยาเพื่อที่จะให้เขากลืนยา ฆ่าปรสิตเข้าไปนะครับ นะ ตอนนี้ยังยังไม่ฟื้นไงเลยต้องใช้เวลาแช่นานแล้วเดี๋ยวเขาก็จะคายออกมา เทได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราแช่ยาเนี่ยเสร็จ เราก็ต้องไปแช่น้ำเปล่าอีก นะ เพื่อความสะอาดนะครับแช่น้ำเปล่าให้เขา คายยาที่เขากลืนเข้าไปอ่ะแต่ยาพวกนี้มันเป็นยาเฉพาะ สำหรับเลี้ยงปลานะไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับ เหมือนยา ฆ่าตอนที่ตายไม่ได้นะ ถ้าหนอนตายแล้วเหมือนแพ็คไปแล้วแล้วมาฆ่าทีหลังเนี่ยเชื้อที่อยู่ในตัวมันจะออกไม่หมดนะครับ ใครที่ไม่รู้นะ สดๆครับเพิ่งได้มา ก็จะต้องมาล้างกันอย่างนี้ครับ บางเจ้าเขาก็เทใส่ถุงแพ็คเลยครับสำหรับเจ้าที่ไม่รู้ ก็ใครเอาไปกิน ให้ปลากินมันก็ ติดเชื้อแหละครับมันจะไม่ได้เป็นอะไรตอนนั้นนะแต่ว่ามันจะสะสม มันจะเป็นไข่อยู่ใน ในน้ำในแหล่งน้ำอ่ะแล้วมันก็ติดตามหนอนมาเนี่ยนะครับตอนแรกอ่ะ แล้วพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไปเกาะตามเหงือกตามตัว อะไรประมาณนี้นะครับ หนอนแดงมันก็ดีจริงครับกินง่ายโตไวปลาชอบมากนะแต่ว่าเชื้อโรคมันก็เยอะด้วยใครที่ใช้ไม่เป็นก็ จะงงปลาตายได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่เรานี่ก็ล้างให้เรียบร้อย เนี่ยล้างแช่ยาประมาณชั่วโมงง่ายๆแล้วก็แช่น้ำให้คายยาประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็เอ่อ แล้วก็อะไรกันแล้วก็ต้องไปล้างน้ำเปล่าแบบน้ำไหลผ่านอ่ะ อีกทีนึงก่อนแพ็คนะครับ พอถึงจังหวะช่วงนั้นน่ะมันก็จะ หนอนก็จะดิ้นแล้วมันก็จะเป็นแล้วมันจะฟื้นจากการที่เราน็อกน้ำเย็นนะ หนอนนี่เวลาเราแพ็คมานี่ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ออกนะเออข้อนี้ข้อข้อดีของเขา ไม่ต้องใส่ออก เขาอยู่ได้เหมือนภาวะจำศีลนะครับ ประมาณนี้เออ เดี๋ยวตอนแพ็คถ่ายดูอีกทีหนึ่งตอนที่มันฟื้นนะ เออ ต่างจังหวัดไม่ได้ส่งครับของมาเยอะครับ ทำวันต่อวันนะครับ อ่าใครสะดวกมาเอาเลยก็คือมาเอาได้แต่ถ้าคนส่งต่างจังหวัดนี้ก็จะไม่ได้ส่งนะเพราะว่าส่งไปมันก็จะแบบ มีปัญหาว่าเอ้ยทำไมมันไม่ฟื้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นหนอนสดอะให้เลยเพราะว่าหนอนพวกนี้มันเวลามันฟื้นแล้วมันก็ไม่ได้จะฟื้นแบบอะไรมากมายอ่ะ ก็แค่กระดิกได้นะแล้วปลาก็กินอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เกิดได้วันนี้เลยเนี่ยมันมันก็ดิ้นอยู่แหละนะ เออแต่คนก็ต้องเอาไปล้างฆ่าเชื้ออยู่ดีนะครับนะไปล้างฆ่าเชื้อก่อนใครใช้แบบนี้นะ ก็ราคาก็สอบถามมาที่ข้อความแล้วกันนะ อืม ช่วงนี้ ก็ยังหายากครับราคาก็จะแพงหน่อยนะของมันตามฤดูกาลครับราคาไม่นิ่งเหมือนไรทะเลนะไรทะเลที่จะ ราคาเดียวกันตลอดปีตลอดชาตินะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่แล้วกันนะตอนแพ็ค นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มฟื้นกันแล้วเห็นไหมฮะ หลังจากที่เราแช่น้ำยานะครับยาฆ่าเชื้อปรสิตนะครับ มันไม่ตายนะเวลามันโดนน้ำเย็นอ่ะมันจะแค่สลบเฉยๆครับบางคนก็นึกว่ามันตายนะ ต้องมาโดนน้ำก่อนครับนี่ตักให้ดู เดี๋ยวยิ่งอยู่นานขึ้นเรื่อยๆมันก็จะยิ่ง ขยับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะค่อยๆฟื้นฮะ นี่ ตัวที่ลอยแล้วก็คือตัวที่ฟื้นแล้ว นี่ฮะ ตัวที่อยู่ข้างล่างบางครั้งมันยังเย็นอยู่นะมันก็เลยไม่ฟื้นนะครับ อันนี้คือแช่ยานะครับแช่ยา ไม่ตายครับเพราะว่ามันเป็นสำหรับ สัตว์เลี้ยงสำหรับปลาโดยเฉพาะครับมันไม่ตายครับแต่ว่ามันจะฆ่าเชื้อเชื้อปรสิตที่อยู่ข้างในตัวหนอนหรือว่าที่เกาะมา จากแหล่งน้ำเท่านั้นครับนะ ก็ นี่ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆฟื้นเรื่อยๆแล้วหลังจากนี้เราก็จะไปแช่ น้ำเปล่าครับให้เขาคายยาออกมาอีกทีนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ของชุดนี้ก็น่าจะส่งได้ช่วง วันอังคารนะรอบวันอังคารหรือว่าถ้าใครมาเอาที่บ้านเนี่ย ก็มาเอาได้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับหนอนแช่แข็ง แล้วก็ มีขายกันละ เดี๋ยวก็เตรียม บ่ออีกบ่อหนึ่งไว้สำหรับ พักน้ำนะพักน้ำยาครับแล้วก็สุดท้ายก็ไป ล้างน้ำ ล้างน้ำแบบไหลผ่านอีกทีหนึ่งครับก่อนที่จะ ทำการแพ็คนะครับ ใส่ถุง มันก็จะยังดิ้นๆอย่างเงี้ยนะครับนะ อืม น้ำนี้ยังถือว่าเย็นอยู่นะเพราะว่าปริมาณมันเยอะ เดี๋ยว ช่วงเราแพ็คนั่นแหละมันจะ ฟื้นค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอน ที่ว่าเราเตรียมจะแพ็คนะครับ จะเห็นชัดเลยว่ามันฟื้นเยอะ นะก็สรุปว่าเราทำกันสดๆเป็นๆจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นหนอนตาย นะ ก็ตอนนี้หลังจากแช่ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับให้เขาคายน้ำนะ หนอนก็จะ ดิ้นกันอย่างนี้นะ มันสะท้อนนะมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่ก็พอเห็นใช่ไหม เห็นไหมครับ นี่ ถ่ายในโหมดนี้ก็จะเห็นใช่ไหม ว่ามันดิ้นอยู่นะครับ นะ ก็เดี๋ยวจากนี้ก็จะทำการ เอาใส่กระชอนนะครับ แล้วก็ เอาน้ำล้างแบบผ่านนะ แบบไหลทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนยาที่ตกค้างอยู่มันก็จะไหลไปตามน้ำนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นการแช่น้ำเปล่าแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน จะแพ็คอะเราก็จะล้างน้ำอีกทีหนึ่งครับเพื่อ เอายากับ ไอ้พวกเชื้อต่างๆที่มันคายออกมานะครับทิ้งให้หมดนะครับทั้งขี้ทั้งอะไรนะ ก็จะ ใช้ได้ครับนะ ค่อนข้างจะสะอาด ไม่ตายครับนะโดนยาฆ่าเชื้อปรสิตนี่คือไม่ตายแน่นอนครับเพราะว่าเป็น สำหรับสัตว์อยู่แล้วนะครับบางคน จะกลัวนะครับนะเดี๋ยวไม่รู้นะครับอันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแล้วกันนะ ส่วนใครมีวิธีอื่นที่ใช้กันอยู่ก็แบ่งปันกันได้นะครับแต่ปกตินี่ อ่าผมก็ใช้วิธีนี้นะครับนะเป็นวิธี อ่าที่เขาสืบทอดกันมาอยู่แล้วนะครับ นี่ ก็หนอนช่วงนี้หายากนะมันมีไม่ตลอดทั้งปี มันมีไม่ตลอดทั้งปีนะครับบางคนก็อยากจะ จองอ่าเดือนแล้วเป็นหลายๆสิบโลนะครับมันก็กำหนดไม่ได้ครับนะหนอนบ้านเรานะครับแต่ถ้าเป็นหนอนแพ็คหลุมอ่ะมันก็มีตลอดแต่ว่ามัน ราคาแพงกว่านะครับ ก็ใครมีตู้ใหญ่ๆก็ซื้อเก็บไว้แล้วกัน สำหรับหนอน กิโลแบบนี้มันไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี นานๆจะเจอที แล้วก็มีเป็นช่วงด้วยครับช่วงนี้มันพอมีก็ เอามาจำหน่ายกันนะครับแต่ว่าถูกกว่า แพ็คหลุมแน่นอนนะครับนะ แต่บางร้านเขาก็ขายถูกขายแพงมาแล้วแต่ว่าเขา ทำง่ายทำยากนะครับ มันขึ้นอยู่กับวิธีทำด้วยครับไม่ได้ ถ้าหนอนอย่างเดียวมันก็พอๆกันนะครับใครหาได้ก็ทำได้อะ ใช่ไหมหาเองได้ก็คือฟรี บางคนหาแล้วเสร็จ ไม่ต้องทำอะไรให้ปลากินเลยก็มันก็ง่ายไปก็ไม่ต้องมีต้นทุนในการ ใช้เวลาทำต่างๆนึกออกไหมครับนะนี่ต้องใช้ คนทำนะครับนะหนอนกว่าจะได้เนี่ยมันไม่ได้ทำได้ด้วยคนเดียวนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะ เออก็ลองตัดสินใจแล้วครับ สนใจก็ทักมาที่เพจครับนะ ต่างจังหวัดส่งได้ถึงบ้านครับทั่วประเทศแบบแช่แข็ง